ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดในรอบค่ำนะจ๊ะจ้ากับทุน 3,000 บาทจ้า ทุนเยอะอยู่นะว่าไป 3,000 นี่ก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะป้าจ้า 3,000 เนาะเพราะว่าเล่นได้ก็เลย เติมเยอะๆหน่อยละกัน นะเผื่อใครอยากดูทุนเยอะนะจ๊ะพี่จ๋าไปเลยเปิดด้วยแบบ40ออโต้จ้ะพี่จ๋านะ มา ก็ 3,000 ถือว่าทุนกล้าได้กล้าเสียเวอร์ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋าเนาะเจ๊เอาเงินเย็นเล่นจ้ะพี่จ๋าเนาะก็ถ้ามันขาดทุนลง 3,000 ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้กำไรจากการเล่นการเติมครั้งที่แล้วไปแล้วเนาะเพราะว่า วางแผนมาแล้วแหละ <laughs> แต่ขอให้ได้กำไรดีกว่า เนาะภาวนาจ้ะ ใครที่เปิดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ติดตามก็ไม่ว่ากันหรอก ดูคลิปก็ได้นะจ๊ะ เนาะวันนี้วันอะไรเอ่ยวันเสาร์ วันแห่งการปาร์ตี้นี่ว่า ก็ปาร์ตี้มาแล้วแหละแต่ก็อย่าลืมไม่ลืมที่จะทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมนะจ๊ะพี่จ๋าเลยเบรกจากการปาร์ตี้มาทำคลิปก่อน มา ขาดทุนอยู่24ดอกนี้ยังไง เงียบกริบเงียบกริบป๊าบเขาให้กินไปเลยจ้ะพี่จ๋ากินทุนไปแล้ว ไม่เป็นไรสู้ต่อไปเอาเบ็ดลงก็ได้ ไม่กล้าเล่นเบ็ดเยอะหรอกถึงจะเอาทุนมาเยอะนะ นะ10ยกดู ยังไงแต่ก็แตกแบบขาดทุนย่อยยับสุดๆมา ดอกนี้30ยกดูโอ้โหเปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยแต่พี่จ๋า ยังไงก็ ฟรีเกมฟรีใจ ปะของฟรีก็ลุ้นๆกันหน่อยจ้ะพี่จ๋าเบ็ด30จะได้ไหม กินไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย มา เอาทองลง อื้อฮือลงอีกแล้ว ดอกนี้จ้ะ อื้อฮือ144เอาอีก มาเจมาดอกนี้ มาเข้าให้36เอาอีกเข้าปั้นอื้อฮือ648เลิศ บอกเลยว่าเลิศรางวัลก็โตก็ใจ มา เอาอีก คูณ14เขาให้16แล้วจ้ะ โอ้โฮดอกนี้เออ ดอกเดียวมาเลยพี่น้อง Oh my god ช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้ายท้ายสุด super mega 8,640 บาทกับฟรีเกม โอ้โฮ auto หมุน30ไปเลิศ สวย สวย บอกเลย มา อื้อฮือ360ไปจ้ะพี่จ๋า30 auto หมุนว่ายังไงโอ้โฮเอาเรื่องกับ bet 30 9,828 บาทสวยงามพระราม7ยอดไปต่อไปต่อทาเคชิ ไปต่ออีหนู ไปต่อ ไปให้สุดแล้วหยุดที่อะไรเอ่ย มาอยากดูทุนเท่าไรคอมเมนต์มาจ้ะพี่จ๋านะ ถ้าเป็นอย่างงี้บ่อยๆเดี๋ยวเจ๊จะจัดกิจกรรมให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะถ้ามันแบบ เวอร์วังแบบนี้นะ ไป ปรับ bet สู้บอกเลยมันได้เยอะก็ปรับ bet สู้ อื้อฮือดอกนี้ยังไงยังไง ป๊าบเข้าให้เออ มาอื้อฮือ เออรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมะเอฟของเจนิดก็มาอีกแล้วไหม ใครจะไปหยุดจังหวะนี้อื้อฮือ ไป มาเข้าบ้านอื้อฮือ108มาต่อด้วยดอกนี้อื้อฮือ9 บาท มา แตกแบบล้างตาให้ดูหน่อยอีหนู มาดอกนี้ยังไงป๊าบเข้าให้ อื้อฮือ สะอึกแล้วหนึ่ง ยังไงบอยงบอหยุด ไปปรับไปสู้ ยังไงก็ ช่วงนี้ก็ยังเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าปากได้ไม่เยอะเพราะว่ายังเจ็บอยู่ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะถ้าตรงไหนที่พูด ติดติดขัด <laughs> ยังไงพอได้ลุ้นอีกไหมแกว่า โอ้ไม่จ้ะ มา เออเฮ้อ สวย600เออ ไปต่อ อีหยังก่ออีหยังก่อ มา เจมา15 บาทเองเหรอ ใบพัดใบใจ200นี่แน่ เออ220มา ไปเลยจ้าพี่น้อง ดอกนี้เออ ยังไง เออพ้นมือสักทีมา <clears throat> สวย มารางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะ ไปเลย คอนบักเอฟของจริง <clears throat> ไปให้สุดไปให้สุด มา140เองเหรอ โอ้โหพูดทีก็เหมือนคนจะขาดใจนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะโอ้ย มา ยังไงเบ็ด100จะเอาเรื่องไหม ไม่ลงมา ใส่เท่าเบ็ดเลยอะ เออไปจ้าพี่น้อง ไปจ้า แกว่ามันจะได้ไหมแกว่ามันจะเป๊ะปังไหม จุดนี้ว่าไงใจมาสวย270มา โอ้โหอุตส่าห์เข้าฟรีเกมฟรีเกมหรือฟรีเกลือฟรีเกลือ กูว่าเป็นตะบันไดแท้พี่น้องเอ้ย แมวทองลงอย่างเดียวตังบัดจ่ายยอดไม่เห็น มา400เออ ล้อสุดท้ายท้ายสุดป่าพายสวย โอ้ย1,630ทุน100ไม่เป็นไร คำขี้เหลือคำตดโอ้โหกินน้ำเปล่าน้ำเปล่าก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย มา600ต่อยังไงหลังนี้ เย็บกริบ270มา จะปรับเบ็ดสู้แล้วนะ <coughs> ไปจ้ะ160ก็พอ เฮ้อ คันคอจ้ะพี่จ๋า โอ้โห920ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะงงเป็นไก่ตาแตก มา มา ไปเลย อือหือ อือหือ ดอกนี้160เท่าเบ็ดเลย โอ้โหต่อโยก30รอบรอบนี้ไม่ค่อย work เท่ารอบที่แล้วนะพี่จ๋าเนาะรอบที่แล้วโอ้ยฟรีเกมแจกดีเวอร์ ถือว่าเปิดได้ดีหลังๆไม่ค่อยดีจ้ะพี่จ๋าไป ไม่เป็นไรลุ้นต่อ ใครจะไปยอมใครจะไปหยุดจังหวะนี้มันกำลังได้จ้ะพี่จ๋านะไปต่อ อุ๊ยอือ โอ้ my god อือหือ ต้องแบบนี้ไหมที่รอคอย ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวลองไต่เบ็ดอีกนิดอีกหน่อย ไปจ้ะ200มาแล้วแต่จะไม่บ้าบิ่นไปที่เบ็ด400นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มันจะไม่ได้เหมือนวันนั้นเนาะยังจำฝังใจอยู่ กดมือไม่สวยเลยเว้ยไป อือหือ ไปอีกบอ50ไปเลย เมื่อย โอเคมาจ้ะบาปใคร360ต่อด้วย10ยังไงดอกนี้40เออ สวย อือหือ ไปต่อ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 ยังไงเอ่ย เอา ยังไงก็หยุดจ้าหยุดจ้า หยุดจ้า เออ3,000สวย ดอกนี้อีกยังไงสวย บทจะได้ ดอกนี้อีกมา สักทีสักทีเถอะสักทีเถอะ เออ ก็โตก้อนใจของจริงมึงมาสิ อย่าให้หัวร้อนนะ ช่วงนี้ยิ่งจะแบบนะเพื่อนเลี้ยงอยู่ <laughs> เออเลี้ยงเพื่อนจนหมดตูดจะมีสาระก็เลยแบบ ให้เพื่อนเลี้ยงบ้าง ตลกตัวเองว่ะเออจักไปอิหยังดอกวันๆนะ ยังไง มีลุ้นไหมไม่มี กาเบ็ดลงแล้วนะ อือหืออือหือ โอเคมา ลงก่อน เป็นร้อยก็พอเหลือแค่นี้อ่ะ ยังไงอ่ะฮะ ยังไงก็ฝากเม้นเป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เม้นไม่ดีก็ไม่ต้องเม้นก็ได้จ้ะพี่จ๋าพลังลบๆใส่คนอื่น ไม่ต้องทำก็ได้แต่ขอบคุณคอมเมนต์ที่แบบ หลายๆเม้นต์นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ฮาดีก็อ่านแล้วชื่นใจดีนะจ๊ะพี่จ๋าถือว่าแบบ ให้กำลังใจกันเนาะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งจ้ะ หยุดจ้ะหยุดจ้า ปาพอให้ เอาอีกดอกนี้160ยังไงดอกนี้สวย โอ้โหเรียงเรียงเลิศเลิศมาเลย มามามา อือหือ อุ๊ยอุ๊ยเออ ปาพอให้900ยังไงเอ่ย เล่นแบบอื่นมากดีกว่ามา รอบวัดใจแล้วจ้ะพี่จ๋า พอมีไปต่อนะจ๊ะ เงียบกริบเงียบกริบโอเค เจ๊ว่าใจพอก่อนดีกว่าจ้ะพี่จ๋าเนาะถือว่าทุน 2,000 บาทโอเคได้กำไรมาครึ่งหนึ่งก็ถือว่าสวยอยู่พอจะได้ค่าขนมรายวันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นิดด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะใครยังไม่ติดตามก็ติดตามนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้ายังไงวันนี้ราตรีสวัสดิ์จ้า